โอเคนะครับผมก็สวัสดีด้วยกลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับวันนี้จะมาทำการรีวิวตัวละครของ Android 13 นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นตัวละครที่ เป็นตัวละครเฟสนะครับตัวเก่าแล้วแต่มันก็ไม่ได้เก่ามากนะเพิ่งวนมา เพิ่งวนมาตู้นี้ตู้แรกนะครับตู้ของเคเคฟ้าตู้แรกเลยตู้นี้เลย ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะได้กันมาสักอย่างน้อยก็หนึ่งตัวจากจากที่ไม่เคยได้มาหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าตัวนี้มันไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่นะ เป็นตัวละครที่ทุกคนแบบพร้อมใจกันข้ามตู้มันเองมากเลยนะคือไม่ค่อยมีใครเปิดเท่าไหร่ตู้นี้นะฮะมันไม่ค่อยน่าเปิดเงี้ยแล้วก็แบบตัวละครสิบสามมันก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยมีใครเปิดกันอันนี้ก็ มาอยู่ในเป็นตัวตู้รองแล้วเป็นตัวในตู้ธรรมดาธรรมดาในตู้ทางเฟซข้างตู้อะไรก็เลยน่ามีคนเปิดได้หลายคนเหมือนกันอันนี้นะครับเป็นอยู่ข้างตู้นะยืนข้างตู้ยืนชี้หน้าอยู่นะฮะนั่นแหละนะก็ตัวนี้ผมก็ได้มาหนึ่งตัวนะครับเป็นได้มาตัวเดียวได้มาแบบว่าตัวเดียวเลยแบบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะไม่ได้ปลดทางเพิ่มนะครับก็แหละก็เลยจะถือโอกาสนี้มารีวิวแล้วกันว่าเวลาแบบได้มาตัวเดียวแบบไม่ได้ปลดเส้นทางเพิ่มแบบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนนะฮะมันจะเก่งถึงขั้นไหนดีกว่านะครับผมนั่นแหละนะก็เดี๋ยวเริ่มจาก skill ก่อนแล้วกันเผื่อใครไม่เผื่อใครไม่รู้ skill นะครับจะอ่านให้ฟังแล้วกันนะนี้ถ้าใครรู้แล้วก็ข้ามไม่ได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับ status ตั้งต้นสำหรับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับผมว่านะ เอช พี นี่เยอะมากเลยนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะเยอะมากนะครับแล้วก็ เอ ที เค หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มันก็กลางๆนะครับไม่ได้เยอะมากหรือว่าน้อยมากเกินไปก็ผมถือว่าให้อภัยได้ Defense เก้าพันหนึ่ง นะครับก็ถือว่ายังโอเคนะฮะยัง ไม่ได้น้อยเกินไปนะฮะยัง เก้าพัน ก็ยังโอเคผมว่านะอันนี้ แต่จริงๆผมอยากให้มันขึ้นประมาณสักหลักหลักหมื่นต้นๆก็ได้นะนี่ <laughs> ผมว่ามันน้อยไปหรือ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 มันปกติแล้วก็เราไม่รู้เหมือนกันนี่น่าจะ ผมคิดว่ามันน้อยไปอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่ะ นั่นแหละเออช่างมันละกันนะครับ skill ผู้นำนะหรือว่า leader skill ก็คือนำให้กับประเภทของ Target Goku หรือว่า Tag Android นะครับหรือว่าประเภทของ Android นำให้สองประเภท เป็นผู้นำที่ดีนะครับนำให้สอง cat เลยภายในหนึ่งผู้นำนะครับก็คือนำให้กับ Android ก็ได้ Target Goku ก็ได้แล้วนำแบบบวกเท่ากันได้นะบวก เอช พี เอ่อ เอช พี หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ ที เค Defense หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือบวกดีนะ บวก เอ ที เค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าดีมากนะครับผมผมยึดตัวเลขของ เอ ที เค เป็นหลักถ้ายิ่งบวก เอ ที เค เยอะยิ่งดียิ่งเป็นผู้นำที่ดีนะครับในส่วนของ เอช พี Defense เนี่ยผมไม่ได้ถืออะไรมากเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ค่อยสำคัญแต่ Defense เนี่ยสำคัญนะเออ Defense สำคัญแต่ เอช พี ผมว่ามันก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ก็เลยถือว่าเป็นผู้นำที่ดีอันนี้นะครับผมไม่ค่อยสำคัญกับ เอ ที เค มากสุดอันนี้นะก็เลยถือว่าเป็นผู้นำที่ดีไปให้มันนำให้กับสอง cat ด้วยนะไอ้ Target Goku กับ Android ถือว่าดีเลยนะครับแท็กไอ้สอง cat นี้ก็ถือว่า คล้ายๆกันอยู่นะพวก Target Goku เป็นประเภทตัวละครประเภท Android เนาะมันก็แบบคล้ายๆกันอยู่นะ เป็นตัวละครที่แบบอยู่ในของประเภท Android ซะส่วนใหญ่นะสำหรับ Target Goku เนี่ยนั่นแหละก็ไปดูกันได้นะครับนำให้สอง cat นะนำดีมากนะครับตัวนี้ก็คือผู้นำดีนะผู้นำดีชั้นเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็ถ้าไม่ตายนะครับถ้าไม่ตายของร่างแรกนะตอนนี้เปลี่ยนร่างได้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนเปลี่ยนร่างร่างแรกนะครับตีแบบ Immense แล้วก็ลด defense ศัตรูนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนี้ดีมากลดเกราะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาส stun ศัตรูได้ด้วยครับโอกาส medium chance นะครับโอกาสปานกลางประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับก็ตีได้ ลด defense แล้วก็มีโอกาสในการ stun สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าดีนะนั่นแหละ แล้วก็ passive skill นะครับบวก เอ ที เค Defense นะครับให้ตัวมันเองเลยนะครับตั้งต้นมาเลย หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือบวกให้กับตัวเลขของตัวละครมันเองแหละ หมายเลขสิบสามก็บวก เอ ที เค หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็บวกกันประมาณนี้ตั้งต้นเลยนะบวกเยอะมาก นะครับแล้วก็จะ sup ให้กับทีมที่เป็นประเภท Android ด้วยนะ sup คีคีบวกสองแล้วก็ เอ ที เค Defense บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับประเภท Android ที่อยู่ในทีมของเราที่อยู่ใน rotation ของเรานะครับใน rotation นั้นจะได้ buff จากตรงนี้ไปด้วยแต่ต้องเป็นตัวละครประเภท Android เท่านั้นนะพวก Android เท่านั้นถึงจะ buff ได้นะครับแต่ถ้าเป็นประเภทแบบเหมือนดูนะฮะเกตโกคูแต่ว่าไม่ได้อยู่ในประเภท Android อย่างเช่นฟรีเซอร์อะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้ buff ตรงนี้ไปนะครับก็จะไม่ได้ buff ตรงนี้ไปของไอ้ Android สิบสามนะนี้ก็คือสามารถ sup ให้กับเพื่อนที่เป็น Android ได้ sup คีบวกสองแล้วก็ เอ ที เค Defense บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีมากนะ sup ก็ได้ตีเองก็แรงครับแท้งก็มีเหมือนกัน Defense มีตั้งต้น ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเยอะมากอันนี้ถือว่าดีโคตรๆนะครับแล้วก็มันจะการันตีนะครับมันจะการันตี Attack to Hit ก็คือการันตีตีโดนแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ากับว่าเหมือนสมมติผมยกตัวอย่างอย่างเช่นเล่นในด่านของ ยู ไอ Goku อย่างเงี้ยมันจะทำการการันตีตีโดนชัวร์ๆคือ Goku ยู ไอ จะไม่หลบแน่นอนอะไรอย่างงี้แม่งดีมากนะเป็นการที่แบบล็อกไม่ให้ไม่ให้ศัตรูเราไม่ให้ไม่ให้ศัตรูที่เราโจมตีเนี่ยหลบได้ <laughs> ดีมากคือดีโคตรๆเลยถ้าเจอกับเฟส ยู ไอ นี่คือดีมากนะช่วยได้เยอะมากตัวนี้นะครับทำให้เราผ่านอ่า Legend Goku แบบเป็นชั่นของ Android ได้ได้ดีมากๆอันนี้นะครับเพราะมันจะทำให้ ยู ไอ มันหลบไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะมันจะการันตีตีโดนนะโคตรดีอ่ะ <laughs> แล้วก็การเปลี่ยนร่างเป็นร่างสองครับร่างของฟิวชั่น Android สิบสาม ร่างฟิวชั่นของ สิบสี่ กับ สิบห้า นะครับก็คือจะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อ เราเนี่ย นะ มี Android Category อยู่ในทีมของเรานะครับอยู่ในทีมแล้วก็ผ่านไปห้า turn ก็คือต้องมี Android ที่อยู่ในทีมของเราอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวนะ ไม่สิ สองตัวเออมีมีอย่างน้อยสองตัวนะสองตัวหรือมากกว่าจะสามารถเปลี่ยนร่างเป็นร่างฟิวชั่นได้แล้วก็ผ่านไปห้า turn นะครับ ก็คืออยู่ในทีม Android อย่างน้อยมีสองตัวที่เป็นตัวเพื่อนนะสองตัวอย่างน้อยแล้วก็ผ่านไปห้า turn จะเปลี่ยนร่างให้เองอัตโนมัตินะครับเป็นร่างนี้นี่ ร่างนี้ก็ถือว่าเป็นร่างสุดท้ายของมันแล้วเท่มาก art มันดูดุมากเลยอะ art ดูโคตรเท่นะผมว่านะเท่ในแบบร้ายๆอะเท่ในแบบวายร้ายอะไรอย่างงี้เท่ดีนะฮะนั่นแหละก็ร่างนี้ครับมันจะเก่งขึ้นมามากๆเลยสำหรับสำหรับการเล่นแบบเจอกับเฟสโกคูจะเก่งมากนะครับถ้าไม่ตายจะเปลี่ยนใหม่นะจะทำการตี Immense แล้วก็เปลี่ยนจากลด defense ศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น Massively นะฮะ Massively Lower Defense นี่ไม่แน่ใจว่ามันลด defense เท่าไหร่อาจจะประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะฮะอันนี้มันลดเยอะมาก Massively นี่คือลดเยอะมากนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันลดเท่าไหร่นะถ้าใครรู้คอมเมนต์ไว้ได้ แต่ถ้าประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกผมจำไม่ได้แล้วนี่ประมาณนั้นได้นะครับ แล้วก็มีโอกาสเหมือนเดิมมีโอกาส stun เหมือนเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ medium change เหมือนเดิมนี่อันนี้อันนี้จะไม่เปลี่ยนนะเหมือนเดิมเลยเหมือนร่างแรกเลยแต่ว่าที่เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนจากการลด defense แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แทนนะครับ แล้วก็ passive skill นะครับผม passive skill ตัวนี้ก็คีย์บวกสามตั้งต้น แล้วก็ เอ เค Defense บวก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันอันนี้เหมือนร่างแรก แล้วก็จะบวก เอ เค Defense บวกอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวน Target Goku ที่อยู่ในทีมของเรานะครับ ยิ่งมีเยอะยิ่งบวก เอ เค ตัวนี้ให้กับให้กับตัวนี้เยอะมาก เอ เค Defense บวกอีก สามเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งตัวที่อยู่ใน Target Goku ในทีมของเรานะครับ จะยิ่งบวก เอ เค เยอะ ก็คือเล่นในทีมมันเองอ่ะจะบวกตัวนี้ให้กับจะบวกเปอร์เซ็นต์ damage หรือว่า defense ให้กับตัวนี้ได้ดีมากในร่างในร่างนี้นะครับอืมมันจะทำให้มันเก่งขึ้นมากๆ ถ้าเล่นในทีม Target Goku แนะนำให้ใส่ในทีมที่มันอยู่ใน Target Goku เยอะๆที่มันมีตัวละครประเภท Target Goku ในทีมเยอะๆเลยจะดีมาก มันจะได้ buff นี้ไปด้วยนะครับ ก็ buff หนึ่งตัวก็ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เอ เค Defense นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมจะการันตีตีโดนนะครับ การันตี Attack การันตี to hit ตีโดนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็สามารถปลดการ์ดศัตรูได้ด้วย Dis เอ่อ Disable Enemy Guard นะครับ ปลดการ์ดศัตรูได้ทำให้การชนะธาตุแพ้ธาตุเนี่ยมันไม่ค่อยเกี่ยวอะไรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะทำการตี critical ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเจอศัตรูที่เป็นชื่อว่าเอ่อโกคูนะครับ นะ เมื่อเจอศัตรูที่เป็นโกคูเนี่ยจะทำการโจมตีแบบ critical ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นก็คือเจอโกคูเก่งเลย critical ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีไม่มีทางผิดพลาดนะครับ critical ชัวร์แล้วก็ตีโดนชัวร์แม่งเก่งคือแบบมันเป็นนักฆ่าโกคูที่แท้จริงอันนี้นะครับถ้าใครแบบยังไม่ผ่าน mission Android ของ Legend โกคูในทีมเนี้ยเหมาะมากเลยทีม Target โกคูของทีมเนี้ยถ้าใครมีอะไรสิบสามนะโอ้โหผ่านง่ายแน่นอนเพราะว่ามันการันตีตีโดนแล้วก็การันตี critical ทุกครั้งที่มันโจมตีใช่ไหมล่ะแม่งโคตรดีอ่ะ ดังนั้นเนี่ยผมแนะนำให้อัพเบิลให้ตัวนี้นะครับอัพเบิลมาเลยจะดีมากซึ่งเป็นสีฟ้าเท่ากับว่ามันจะได้ combo attack มาติดตัวห้าเลเวลนะครับซึ่งมันดีมากๆเกี่ยวกับตัวมันเองนะอันนี้คือดีมากเลยคือมันติดเบิลมาให้ตัวเองอยู่แล้วห้าถ้าติดเบิลจากการเล่นจริงนี่ก็คือจะดีมากจะ critical ชัวร์สองรอบเลยนี่โคตรดีนะครับนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่ามันจะโจมตีแรงขนาดไหนตัวนี้นะไม่รู้จะตีแรงหรือเปล่าจะตีแรงขนาดไหนนะครับแต่อย่างแน่คือมันการันตี critical ชัวร์แต่ว่าถ้าไม่เจอโกคู เจอพวกตัวละครของเบจิต้าหรือโกฮังหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบไม่ใช่โกคูอ่ะนะครับมันจะมันจะไม่ critical นะเออ มันต้องไปพึ่งเอาพวกการปลดเส้นทางอะไรเงี้ยซึ่งมันก็แบบ ยากอยู่แล้วเพราะว่าเราได้มาแค่ตัวเดียวนะนั่นแหละแต่ว่าตัวละครที่มันชื่อว่าโกคูมันมีอยู่ทั่วไปในเกมนี้นะมีเยอะมากไม่ต้องห่วงนะครับมันอยู่ในงานเฉพาะอยู่แล้วสำหรับไอ้ตัวนี้นะเล่นในด่านเฉพาะอยู่แล้วเช่นด่านแบบ อี ซี เอ หรืออะไรเงี้ยมันเหมาะอยู่แล้วแหละนะฮะไม่ต้องห่วงหรอกได้มาก็มีงานให้ทำอยู่เยอะแยะเลยผมว่านะอันนี้ แต่ตัวมันไม่ค่อยแบบ มันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำมากเท่าไหร่นอกจากเล่นในที่ที่แบบว่าเจอกับพวกตัวละครโกคูอะไรเงี้ยไม่ค่อยจะมีงานมากมายขนาดนั้น <laughs> ไม่ค่อยจะได้หยิบมาเล่นบ่อยๆอะไรอย่างงี้นะแต่ก็พอมีอะไรให้เล่นให้ทำอยู่แหละนอกนี้นะครับถ้าเจอโกคูจะเก่งมากๆอันนี้เป็นนักฆ่าโกคูที่แท้จริงนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเลย จะเก่งกับโกคูมากๆ แต่ตัวอื่นไม่เก่งนะตัวอื่นแม่งกากไปเลยอะไรอย่างงี้ นั่นแหละนะครับก็ประมาณนั้นสำหรับ Android สิบสาม ตัวนี้ตัวคังเฟสนะครับผมอ่าก็เดี๋ยวไปเล่นจริงกันดีกว่าว่ามันจะเก่งขนาดไหนสำหรับ Android สิบสาม แบบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้มันตัวเดียว ว่าจะตีแรงหรือว่าจะเก่งถึงขั้นไหนนะครับมาดูกันดีกว่านะก็โอเคไป ลุยดีกว่า let's go นะครับผมมาก็ เล่นในทีมมันเองอะไรเนาะอันนี้มี target โกคูหมดเลยนะครับทำให้มันเต็ม passive สำหรับการเปลี่ยนร่างจะได้แบบมีตัวละครคอยเพิ่มเป็น เค หนึ่งตัวก็ต่อ สิบสามเปอร์เซ็นต์ อะไรนะฮะ ที่ผมพูดไปตอนแปล skill ตอนเริ่มต้นนะนั่นแหละ นี่มี target โกคูเยอะอยู่ในทีมก็ยิ่งทำให้มันเก่งขึ้นนะครับอันนี้คือทั้งทีมเลยนะทั้งหมดห้าตัวเลยถ้านับตัวมันเองก็หกตัวนะครับนั่นแหละ ก็มาดูกันว่า มันจะเก่งแค่ไหนสำหรับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นนี้ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะตีถึงหลักสามล้านหรือเปล่าเพราะว่าตัวมันค่อนข้างจะแบบ buff มาก็ buff เยอะนะแต่แบบผมไม่รู้ว่ามันจะถึงสามล้านหรือเปล่าแบบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะนะ ไม่รู้ว่าจะถึงได้หรือเปล่าอันนี้ต้องมาลองดูกันนะครับอันนี้นะก็เปิดมาตำแหน่งแรกเลยนะถือว่าดีนะครับซึ่งอย่างที่บอกครับจะเปลี่ยนร่างได้ก็คือต้องผ่านไปห้า turn ผ่านไปห้า turn ก่อน ก็คือ เล่นไปสักสาม turn จริงอ่ะเออให้มันวนมาสาม turn มันก็ใช้เวลานานอยู่นะ นานกว่าห้าปีอีกนะครับอืมนานกว่าห้าปีหนึ่ง turn ได้เลยอันนี้ก็ต้องรอนานหน่อยอันนี้นะฮะอาจจะจบก่อนก็ได้ไม่รู้เหมือนกันโอเคนะเปิดมามี support สองตัวนะ sup เอ เค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็อีกบวกอีกเท่าไหร่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะ มันบวก เอ เค ใช่ไหมอันนี้ ใช่ เอ เค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับบวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับลิงก์อีกนะโอเค น่าจะสุดยอดเลยแหละอันนี้ผมว่า น่าจะสุดยอดระดับหนึ่ง แบบนี้นะครับ มาดูกันว่า สิบสาม ของเราไม่สิของเพื่อนนี่หว่าไอ้ห่าของเพื่อน แม่งออกตัวเพื่อนมาไม่น่าทำไมไม่ออกตัวเรามาวะ <laughs> จะได้โชว์แบบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเพื่อนนี่คือปลดหนึ่งทางนะครับอันนี้บอกก่อนเลยนะปลดหนึ่งทางนะครับ defense แสนห้านะถือว่าเยอะนะครับสำหรับการปลดเส้นทางหนึ่งเส้นทางแต่อย่างว่าแหละ support มี support defense ได้ไง defense support ให้กับคูลเลอร์ support defense ได้นะครับ support เอ่อ defense กี่เปอร์เซ็นต์นะคูลเลอร์ตัวนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้มันถึกขึ้นนะนะอืม แต่จริงถือว่าถือว่าเยอะนะเพราะว่า แอล อาร์ สิบเจ็ดกับสิบแปด นี่ไม่ได้ sup defense นะครับมัน sup แค่ ดี เค ไง และมี support defense แค่ตัวเดียวนี่คือ defense ได้มาแสนห้าถือว่าเยอะนะผมว่าเยอะมากเลยนะ ไม่ธรรมดานะผมว่า ใช้ได้ใช้ได้ ถึงตั้งแต่เริ่มเลยนะครับสองล้านหนึ่ง damage นะ ค่อนข้างจะโอเคนะครับตีสองล้านหนึ่งมีโอกาสการ stun แล้วก็ลด defense ได้ ผมว่าตัวนี้มันเหมาะกับการเล่นในด่าน เอส บี อาร์ มากกว่านะนี่อืม ถ้าเป็นด่าน เอส บี อาร์ หรือว่า Legend Goku เนี่ยมันจะมีประโยชน์มากๆแต่ว่านี้ผมเล่นในด่านแบบธรรมดาก่อนไงเล่นเน้นเอ่อเน้นเล่นมาเน้นโชว์เฉยๆไม่ได้เน้นไม่ได้เน้น <laughs> เน้นแบบเล่นอะไรมากมายนะครับผมกลัวคลิปมันยาวไง นั่นแหละ แต่จริงถ้าจะเล่นก็เล่นได้นะนี่แต่ว่านี้ผมมาเล่นแบบนั้นก่อน โอเคคราวนี้มีตัวฟรีนะครับอันนี้ ยืนด้วยกันแล้ว combo ไว้ดีมากเพราะว่ามันจะทำให้ตัวนี้มันเก่งขึ้นนะเวลายืนคู่กับสิบสามร่างร่างแรก แต่ถ้ายืนคู่กับสิบสามร่างฟิวชั่นมันจะทำการ support ให้กับทีมได้ตัวนี้ตัวสีตัวสีเหลืองตัวฟรีตัวนี้สิบสี่กับสิบห้านี่ดีมากนะครับ เป็นตัวที่สำคัญต่อการเล่นทีม Target Goku มากอันนี้สำคัญนะผมว่านะเพราะว่ามัน combo ด้วยกันได้นะฮะอืมผมชอบมากเลย นะฮะ มัน combo กับพวกไอ้สิบสามได้สิบสามสิบสี่สิบห้าได้นะอืม นั่นแหละดีมาก ผมลืมดู defense เลยว่ะแม่งเอ้ย ขออภัยผู้ชม อันนี้ตัวเราออกมาแล้วนะครับ defense น่าจะมาหลักแสนกว่าได้นะ ถึงปะวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่มี sup defense มา sup เอคือ defense มา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล้านหกนะครับ ล้านหก damage นะ อืม ผมว่าโอเคนะ ผมว่าโอเคแหละ ล้านหก stun นะครับ เยี่ยมไปเลย เบิ้ลไหม ไม่เบิ้ล <laughs> ล้านหก damage แบบว่า ไม่ได้ปลดเส้นทางเพิ่มนะครับ อืม โอเคไหมเหรอ ผมว่าก็โอเคนะ ถ้าติดเบิ้ลหน่อยก็แบบอีกล้านหกก็น่าจะ น่าก็น่าจะแบบเกือบตายได้เลยสำหรับโกคู มันก็โอเคแหละนะครับ โอเค ผมจะให้ สิบเจ็ด สิบแปด ไปอยู่หลังสุดนะ จะได้ให้มันในนั่น นี่ แล้วก็เราสามารถส่องไม้ตายศัตรูได้ ใช่ไหม จาก passive ของใครวะ ของไอ้นั่นมาของไอ้ตัวสีเหลืองบ้านนี้มันเหมือนเหมือนไม่น่าส่องได้ใช่ไหมล่ะ เออ ตัวสีเหลืองมันส่องได้ <laughs> จบ turn ปุ๊บมันส่องได้เลยใช่ไหมล่ะ นั่นแหละดีมากนะครับ ตัวสีเหลืองตัวฟรีนี่ดีมากนะ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าใครมี โอ้ล้านหกอ่ะ ตัวฟรีตัวนี้ไปล้านหกแล้วอ่ะ สุดยอดปะล่ะ สิบสามตัวฟรี อี ซี เอ นี้ก็ดีนะครับ แนะนำให้ฟาร์มมานะ ตัวฟรีฟาร์มจากด่าน Story Event นะครับ ใครไม่มีนี่ฟาร์มมาได้นะ เก่งมากนะครับ โอเคมา turn ที่เท่าไหร่เนี่ย turn ที่สี่แล้วมั้ง นั่น turn ที่สี่ได้แล้วนะครับ วันนี้ turn หน้าตัวเพื่อนจะเปลี่ยนร่างแล้วนะครับ เท่ากับว่าตัวเพื่อนจะการันตี critical ชัวร์ๆแต่ผมอยากให้มันเปลี่ยนร่าง ผมอยากให้ตัวตัวผมเองเปลี่ยนร่างไง จะมาโชว์แบบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไง เดี๋ยวไม่ได้โชว์ไปโชว์หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แทนอะไรอย่างงี้ <laughs> มันจะ fail เอานะ แต่ผมเชื่อว่า turn นี้ไม่น่าฆ่าได้ใช่ไหมล่ะ อืม ไม่น่าฆ่าได้หรอก น่าจะถึง turn หน้าให้ตัวเพื่อนปิดฉากไอ้ร่างนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยให้ตัวตัวเราในร่าง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่อยปิดฉากร่างสามเอา อืม น่าจะไหวอยู่นะ เพราะว่าถ้าตัวเพื่อนเราตัว สิบเจ็ด สิบแปด วนมาก็วนมา turn ของตัวเราพอดี ตัว สิบสาม ตัวเราพอดีนะ ตัว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอดี อืม จะเป็น rotation ที่สุดยอดมากเลย rotation ของ สิบเจ็ด สิบแปด มา support แล้วก็มี สิบสี่ สิบห้า ตัวฟรีมา support อีก ดีมากๆ นะครับ อย่างที่ว่าแหละมัน combo ด้วยกันได้ stun อีกแล้วเว้ย stun บ่อยเหลือเกินเนี่ยฮะ นะครับ ถือว่าดีนะ ผมว่าเหมาะกับ เอส บี อาร์ มากอ่ะ อืม เอส บี อาร์ กับพวก Legend Goku ที่ผมพูดไป น่าจะเหมาะกว่า แต่เล่นในด่านอีเวนต์ก็เล่นได้นะ เป็นด่านพื้นฐานแล้วด่าน casual แล้วอ่ะ ด่านปกติอยู่แล้วนะนี่ มันผ่านได้สบายๆแหละ เอามาเล่นได้อยู่แหละ แต่ถ้าจะเรียกประสิทธิภาพสูงสุด ผมว่าด่านพวกด่าน Legend Goku หรือด่าน เอส บี อาร์ มันจะทำให้มันเก่งสูงสุดนะ ผมว่านะ นั่นแหละ โอเค แล้วลิงก์กับตัวมันเองด้วยนะครับ ลิงก์กับไอ้นี่ด้วยนี่ ลิงก์กับ สิบสาม ด้วย <laughs> ตัวฟรีกับตัวเติมนะ เออ ลิงก์ด้วยกันได้ เพราะว่าตัวมันเปลี่ยนร่างไง ลิงก์ด้วยกันได้ดีด้วยนะครับ โอเคไหม ตัวเพื่อนนี่มี support นะครับผม support ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สิบเจ็ด ตัวนี้นะครับ อืม เอ ที เค Defense ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Defense เท่าไหร่ Defense แสนเจ็ดเลยนะ เยอะนะ มี sub Defense แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วนี่อย่าลืมนะว่าว่ามันยังไม่ได้มีอัปเดต link skill เพิ่มมานะครับ อืม เพราะว่านี้ยังเป็นเวอร์ชันปัจจุบันของตัวสเกลของเซิร์ฟ จี บี อยู่นะ ถ้ามันอัปเดตเซิร์ฟ ถ้ามันอัปเดตเอ่อระบบใหม่ของเรื่องลิงก์มาเนี่ย มันจะทำให้ลิงก์มันดีขึ้น ลิงก์มันเก่งขึ้น ลิงก์พวกลิงก์ที่แบบ สิบสาม มันมีเนี่ย มันจะทำให้มันเก่งขึ้นไปอีก มันจะตีแรงขึ้นไปอีก แล้วก็เรื่อง link defense ก็จะดีขึ้นไปอีกนะครับ สองล้านสองนะ สองล้านสองการันตี critical ถือว่าแรงนะครับ แรงมากนะ แรงอยู่นะ แรงอยู่ แรงอยู่ อืม ถ้าติดเบิ้ลก็จะดีมากนะครับ มันจะทำให้การชนะธาตุแพ้ธาตุเนี่ยไร้ความหมายไปเลย เพราะว่ามันการันตี critical นะครับ คล้ายๆกับซูเปอร์เบจิต้าที่เจอกับ Android จะตี critical ชัวร์ๆเออ <laughs> แต่นี้เป็นโกคูแทนนะครับ อืม นะ ถือว่าดีนะ ถือว่าดี ถือว่าดี ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้จะตีแรงกว่าซูเปอร์เบจิต้าแน่นอน เพราะว่าตัวเป็นตัวทางเฟสไง มันควรจะตีแรงกว่าอยู่แล้วแหละ โอเคมารอบนี้นะครับ ซับ อี ดี เค เยอะมาก ผมบอกเลย สิบสาม เราน่าจะตีแรงแน่นอน ถึงจะเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เถอะ น่าจะตีแรงระดับหนึ่งอะ defense แสนสี่นะ ในร่างร่างร่างของร่าง สิบสาม ฟิวชั่นนะครับ แสนสี่นี่ถือว่าโอเคนะ เพราะว่ามี sub defense มาแค่นี่เองนะ แค่ตัวนี้เอง sub defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรื่องลิงก์อีกอะไรบาๆก็ว่านไป ไม่รู้ลิงก์มันเพิ่มหรือเปล่าแต่ก็ช่างมันนะครับ นั่นแหละนะ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ ถ้ามีลิงก์อัปเดตใหม่มา มันจะตีแรงขึ้นไปอีก มันจะถึกขึ้นไปอีก อย่างเช่นลิงก์ อาร์ อาร์ ไอ ลิงก์ อาร์ อาร์ Army อะไรเงี้ย มันจะเก่งขึ้นไปอีกนะ เออ น่าสนใจมากนะครับ อาจจะต้องมาทำคลิป เอ่อ รีวิวซ้ำอะไรอย่างงี้ <laughs> นะก็โอเค มาดูกันว่า ไอ้เจ้า สิบสาม ของตัวเราเนี่ย มันจะตีเท่าไหร่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ การันตีฮิต การันตี critical hit เพราะว่าเจอโกคู ถ้าติดเบิ้ลได้จะดีมากนะครับ ตัวนี้นี่ติดเบิ้ล อัพเบิ้ลมันจะดีสุดนะ เพราะว่ามันการันตี critical อยู่แล้ว กูบอกมาหลายรอบแล้วเนี่ย <laughs> ใส่ equipment critical มาจะดีมาก เอ้ย equipment เบิ้ลมาจะดีมาก combo attack นะครับ รอระบบเชเบเทิลมาเนี่ย ผมรอแบบใจจดใจจ่อมากเลย มันจะทำให้เราได้ equipment แบบดีๆเยอะมากอันนี้ รอเลยระบบนั้นนะครับ คอยว่ากันนะ สองล้านสองนะครับ damage สองล้านสองแบบ critical นะครับ อืม ก็โอเคนะ น่าจะตีแรงสุดๆที่มันทำได้แล้ว เพราะว่า support สองตัวเลย ล้านห้า critical เบิ้ลไหม ไม่เบิ้ล โถเอ้ย นะ critical แล้วก็ stun ด้วย อย่างที่บอกไปนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีดีแค่ critical กับ stun นะครับ มันมีดีที่ว่ามันลด defense ได้แหละ defense ที่มันลด มันลดแบบ massively ไง มันลดเยอะนะ massively เนี่ย เยอะมาก เท่ากับเบจิต้า Beyond Blue เลยนะครับ เท่ากันเลย ลดแบบ massively นี่คือเยอะกว่าลดแบบ greatly นะครับ ทำให้เล่นในด่าน เอส บี อาร์ หรือด่าน ยู ไอ Goku เนี่ย มันจะตีเข้าได้แบบทำให้ตัวเพื่อนที่เราตีตามมาทีหลังเนี่ย จะตีเข้าได้แรงขึ้น ตีเข้าได้แบบเข้าเนื้อมากขึ้น เออ ตีเข้าเนื้อมากขึ้น ว่างั้นดีกว่า ตีเข้าหลอดเลือดมากขึ้นอ่ะ ไม่ใช่หลอดเลือดแบบหลอดเลือดในหลอดเลือดจริงๆนะ หมายถึงหลอดเลือดในเกม <laughs> หลอดเลือดได้จะตีเข้าได้ดีขึ้นอะไรอย่างงี้นะ นั่นแหละ น่าจะมีประโยชน์ตรงนั้นมากกว่า ผมว่ามองมองเวลามองตัวละครตัวไหนว่าตัวละครตัวไหนดีหรือหรือว่าตัวไหนเก่งเนี่ยให้มองที่ภาพรวมมากกว่าอย่าไปมองที่จุดๆเดียวว่าที่แบบว่าตัวนี้ตีแรงไหมแต่นี้ไม่ตีแรง defense มันน้อย defense มันเยอะอย่าไปมองอย่างนั้นดีกว่าผมว่ามองที่ภาพรวมมันจะโอเคกว่าภาพรวมที่มันเท่าที่มันจะทำได้อะไรเงี้ยผมว่าก็โอเคนะสำหรับสิบสามตัวนี้มันก็โอเคระดับหนึ่งนะฮะแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบ หวือหวาอะไรมากถ้าเทียบกับพวกคูลเลอร์หรือว่าเคฟ้าตัวใหม่ผมว่า สองตัวนี้ดีกว่าอยู่แล้วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอืมแต่มันก็ พอเก่งอยู่นะไม่ได้กากนะครับไม่ถึงขั้นกากยังเก่งนะยังเก่งเหมาะกับพวกเจอกับโกคูมากมันจะเจอกับโกคูแล้วมันจะเก่งมากๆเลยเหมาะมากๆนะครับอืม ก็เหมือนเดิมนะครับอัพเบิลมาดีสุดนะคือถ้ามันติดเบิ้ลสักหนึ่งรอบในการโจมตีอย่างเงี้ย critical สองรอบใช่ไหมมันก็จุกแล้วอะตีแรงระดับหนึ่งเลยนะสองล้านเบิ้ลอีกก็เป็นสี่ล้านสี่ล้านสี่สี่ล้านห้านะครับอืมแล้ว critical แบบเบิ้ลอะไรเงี้ยโอ้โหน่าสนใจมาก <laughs> แรงแน่นอนนั่นแหละนะครับถือว่าดีนะไม่ได้แย่เลยตัวนี้ถ้าใครมีก็ฟาร์มมาซะเอาเก็บไว้ในดีก็ดีเหมือนกันเอาไว้เล่นในด่าน สำคัญสำคัญเฉพาะไปหน่อยเช่นด่าน เอส วี อาร์ หรือด่าน Mission Legend Goku อะไรเงี้ยหรือว่าทำทีมเล่นขำๆกันได้นะทำทีมแบบทีม Android หรือว่าทีม Target Goku ก็ทำได้นะครับอะไรแบบนี้นั่นแหละนะครับก็โอเคนะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถบอกกันมาได้นะคลิปนี้ผมก็ไปแล้วนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็บ๊ายบาย